ลุกแต่เช้าเนาะ หกโมงครึ่งจะต้องลุกไปส่งลูกสาวกก อยู่ปากหอมบ้านอยู่ป้ายสตอปเพื่อให้เพิ่นขึ้นรถบัสไปโรงเรียนเนาะ คันสิให้ย่างไปเองเราก็เป็นห่วง เพราะว่ายามหนาวนี่มันยังมืดอยู่หั้นนะเนาะ หลังจากที่ว่าไปส่งลูกสาวกกแล้วก็ไปส่งสองสาวลูกคนที่สองกับคนที่สามเนาะ ไปโรงเรียนคือกัน แปดโมงปลายสิบห้าก็ย่างไป ใครแต่ว่าโรงเรียนใกล้ทุกคน โรงเรียนอยู่หลังบ้านนี่เนาะ เพราะว่า area ที่เราอยู่นี่ มันค่อนข้างแพงแม่นอยู่ แต่ว่ามันปลอดภัยแล้วมันก็ใกล้โรงเรียนใกล้ shop outlet ใกล้แบบ เออ อัน market อิหยังต่างๆอะนะ แล้วก็มันมันปลอดภัยกับลูกที่สำคัญหั้นนะ ก็เลยว่าโอเคอะ เรามาอยู่ใกล้ๆนี่มันสะดวกแหน่ แล้วก็หน้าที่แม่ยังบ่แล้วได้ ก็ไปช้อปปิ้งจ้า ออกตลาดเนาะ ซื้อเครื่องใช้ก็คืออาทิตย์หนึ่งไปซื้อเทื่อหนึ่ง บางทิศก็สองทิศซื้อเทื่อหนึ่งเนาะ ก็เงินเฮ็ดเวียกภายในอาทิตย์หนึ่งสองสามร้อยเนาะ ก็พอดีได้เครื่องเรือนแหละทุกคนเนาะ พอได้ซอยกัน ผัวหาห้า เอ่อ เมียหาสิบไป เมียหาห้าผัวได้สิบไปเนาะ พอได้เลี้ยงดูลูกเนาะ และที่สำคัญเนาะต้องขอบใจน้องฮักเนาะ อยู่รัฐอิลลินอยส์เพิ่นฝากซี้นหลอดมาให้ หรือว่าซี้นแดดเดียวเนาะ ซี้นงัวของเพิ่นเป็นคนต่างแขวง เพิ่นเป็นคนแขวงสาระสาละวันว่าซั่นเดะ เพิ่นเฮ็ดซี้นหลอดงัวฝากมาให้เนาะ เป็นตาแซ่บขนาดเนาะ โอ้โห ตอนบักใหญ่บักใหญ่เบิ่มเริ่มเลยเนาะ ก็เลยว่าโอ้ยขอบมกขอบใจหลายๆเนาะ <laughs> ซี้นหลอดสาละวันว่าซั่นเด้เนาะ ก็ลองทอดซีมเนาะแซ่บเนาะพลอยๆ แต่ว่าเราค่อนข้างเป็นคนกินจางแน่หั้นนะ ซี้นซี้นค่อนข้างมีรสชาติจาง แต่ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งเนาะ พลอยดีเนาะ แล้วก็สามโมงเนาะ ลูกสาวกุ๊กก็เลิกโรงเรียนมา น้องก็โอ้ย น้องติดเอื้อยเนาะ พีเจจะติดเอื้อยกกหลายเนาะ ห่างกันอยู่สิบสามปี <laughs> เนาะ ลูกสาวหล่า ลูกชายหล่ากับลูกสาวกกเนาะ แล้วหลังจากนั้นพอหกโมงครึ่งตอนแลง กลับไปโรงเรียนลูกจ้าเนาะ ลูกสาวผู้น้อยผู้ที่สามหัน โรงเรียนเพิ่นเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสแล้วก็แสดงพวกขึ้นโชว์ฮ้องเพลงอวยพรคริสต์มาสอิหยังต่างๆเนาะ หาแม่ลูกก็เลยก็แบบต้องย่างไป คือตอนนี้ลมลมลมเย็นเย็นเย็นเนาะ แต่ก็ต้องไปเนาะ เพราะว่าพ่อเพิ่นไปเวียกยังบ่มาเนาะ พ่อเพิ่นบางมื้อก็เลิกเก้าโมงครึ่งหรือว่าสิบโมงฮอดบ้านเนาะ เพิ่นถ้าเพิ่นเลิกไวได้แล้วเพิ่นจะนำมาทีหลังว่าซั่นเด้ ก็เลยหาแม่ลูกก็เลยพากันยู้ล้อลูกย่างไปเนาะ คันบ่ไปเฮาก็เนาะ ย้านลูกน้อยใจพ่อแม่คนอื่นไปเมิดแล้วบ่เห็นพ่อแม่ตัวไปจั่งซี้หั้นนะ ก็เลยว่าโอเคอะ หนาวก็จั่งใดก็ตุ้มไอ้พีเจดีๆ แล้วก็ยู้ใส่ล้อไปเนาะ เพราะว่าเห็นพ่อแม่นักเรียนทุกคนก็ไปคือกันเนาะ ไปเป็นกำลังใจให้ลูกไปเบิ่งลูกโชว์แสดงหั้นแหละเนาะ เพราะว่าลูกเฮานี่จะได้อยู่กับเฮาในช่วงน้อยๆ เดี๋ยวใหญ่มาเขาเจ้าก็บ่อยู่กับเฮาละ ดังนั้นเฮาต้องแบบสร้างความทรงจำดีๆให้ลูกเนาะ สำหรับดาแล้วดาจะคิดแบบนั้นเนาะ ถึงจะยากแน่ก็บ่เป็นหยังเนาะ อดทนเอา เดี๋ยวก็เจ้าใหญ่แล้วเฮาก็สิสบายเนาะ สำหรับดาดาจะคิดแบบนั้น คิดให้กำลังใจตัวเองไปหั้นแหละทุกคนเนาะ เพราะเฮามีลูกหลายคนเด้ แล้วก็ต้องขอโทษนำหลายๆเด้อ กล้องด้านะบ่จักเป็นหยังมันแบบแจ้งแจ้งๆหั้นนะ ถ่ายไปแล้วก็แบบโอ้ยเนาะ แบบแจ้งเกินไปนะ ด้าก็บ่ฮู้ปรับ เพราะว่าอันตัวนี้ด้าใช้กล้องตัวเก่าอยู่เนาะ ด้าใช้กล้อง สิบสาม Pro Max อยู่เนาะ เดี๋ยวมื้อใดถ้าผัวด้าเพิ่นว่างเวียกเพิ่นแล้วล่ะสิไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนเครือข่ายพร้อม เพราะว่าใช้เครือข่ายเก่ามันบ่ work ปานใดหั้นนะ ใช้อัน T-Mobile แล้วโอ้อยู่แถบหมู่บ้านด้ามันสัญญาณมันบ่ดี สัญญาณมันบ่โอเค แล้วสิไปเปลี่ยนใช้ Verizon คือเก่า ตอนตะกี้ก็ใช้ Verizon หั้นแหละเนาะ ก็โอเคอยู่นะ แล้วพากันมาเปลี่ยนใช้อัน T-Mobile หั้นนะ เบิ่งคือถูกก่อนหั้นนะ แต่เอาไปเอามาแล้วมันบ่ work แล้วก็สิผัวว่างเพิ่นแหละ แล้วสิกลับไปเปลี่ยนใช้เครือข่ายเก่า แล้วก็เดี๋ยวนี้เห็นมีโปรโมชั่นอีกอะนะ เออ แล้วสิโปรโมชั่นได้โทรศัพท์ฟรีบ่อิหยังก็ว่าไปเนาะ อ่ะ พอเข้ามางานลูกแล้วก็เห็นบ่พ่อแม่ทุกคนก็เจ้าก็มาเมิดเนาะ คันเฮาบ่มาสิเนาะก็อีโตนลูก ลูกก็สิน้อยใจว่าซั่นไป อืม เฮาก็ต้องมาเนาะ กล้องอะนะ โอ้ยบ่ได้เรื่องเลยทุกคน บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังนะ แสงจ้าแท้เอาว่า ให้ด้าปรับด้าก็บ่ฮู้ปรับ <laughs> ฮู้แต่ใช้ทุกคนเอ้ยบ่ฮู้กลับ เพราะว่าด้าเอากล้อง iPhone ถ่ายอยู่ได้ทุกคนเนาะ บอกตามตรงนะยังบ่มีเงินที่จะไปซื้อกล้องถ่ายคือแบบยูทูบเบอร์ชื่อดังคือแบบเขาเจ้าคนที่แบบว่าคนติดตามหลายแล้วซื้อถ่ายอะนะ เออยังบ่มีงบตัวนั้น เดี๋ยวถ้าด้าได้ฮอดพัน Subscribe กันไป ด้าสัญญาด้าสิไปซื้อกล้องตัวนั้น ได้เห็นอยู่สามร้อยปลายดอลลาร์ มันจะเป็นหน่วยสี่เหลี่ยมน้อยๆอะนะ เป็นอัดวิดีโออัดหยังอะนะ เวลาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังลง YouTube มันก็สิสบายเนาะ แต่ว่าเอออ่ะก็เลยบอกตัวเองว่าถ้าฮอดพัน Subscribe ก่อนซะแล้วจึงสิซื้อ ตอนนี้ก็ใช้กล้อง iPhone นี่ไปก่อน โอ้ยจนจะบ่เห็นหน้าลูกสาวทุกคนเอ้ยขาววาบไปหมดเลย ก็ต้องขอโทษทุกคนนำหลายๆเนาะ เบิ่งแบบเบิ่งบ่คักสายตาหั้นนะเนาะ ซึ่งได้เป็นแม่คือกันได้ก็แบบมักที่จะอยากเก็บภาพความทรงจำดีๆของลูกๆไว้เป็นที่ระลึกว่าซั่นไป เพื่อลูกใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวแล้วเฮาเฒ่าแล้วจะได้กลับมาเบิ่งเป็นความทรงจำดีๆหั้นนะ ประมาณนี้ลง YouTube ไว้เนาะ ถ้าว่าบ่ถูกใจผู้ใดได้ก็ต้องขอโทษนำแล้วก็ต้องขอบใจเนาะ ที่ว่าเข้ามาให้กำลังใจเข้ามาคอมเมนต์ด้าอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์เนาะด้ากราบงามๆขอบใจอีหลีเด้อ มันเป็นกำลังใจให้ด้าฮู้ว่าแบบเออยังมีคนสนใจยังมีคนเออยังมีคนเบิ่งคลิปเฮาอยู่สิ่งที่เฮาถ่ายลงสิ่งที่เฮาอิหยังอะนะเออได้ดีใจได้ทุกคนได้กราบงามๆขอบใจหลายๆเด้อเนาะ และตอนนี้ก็เจ้าก็แบบฮ้องเพลงอวยพรให้ทุกคนแสดง แล้วก็มากล่าวคำอวยพรในวันคริสต์มาสอิหยังต่างๆหั้นแหละเนาะ ลูกสาวด้าเพิ่นค่อนข้างตัวน้อยน้อยนึง แต่ว่าก็เจ้าก็ให้อยู่ทางหน้าอยู่ แม่ก็พยายามซูมกล้องกล้องก็บ่ work ได้เอากล้องเอื้อยเพิ่นถ่าย เอามือถือเอื้อยเพิ่นถ่าย ซูมเข้าไปเห็น เพิ่นพัดผู้น้อยๆ ผมหน้าม้า ตัดเองแน่นผมหน้าม้าน่ะ ด้าบ่ได้ตัดให้ เพิ่นแปลงเอง เพิ่นว่าเพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นสิแปลงเองเฮ็ดเอง บ่อยากให้มามีพาไปตัดเสียเงิน โอเคอะ ลูกเฮ็ดเองซะ เพิ่นก็มักทรงจั่งซั้น เพิ่นก็เลยเฮ็ดจั่งซั้น เอาตามใจเพิ่น <laughs> คนนี้จะเป็นคนที่แบบฉลาดที่สุดนะ ลูกด้าทั้งหมดสี่คนนะ แต่ผู้น้อยยังบ่ฮู้ดอก พี เจ นะ ลาวจะเป็นคนที่อัธยาศัยดี ยิ้มแย้มแจ่มใส เว้าคำหนึ่งยิ้มคำหนึ่งไปประมาณเนี้ย ได้ Best of the Month ของห้องอะนะตลอดเลยสำหรับลูกสาวหล้าคนที่สามของด้า แล้วก็เฮียนเก่งฉลาดอีกผู้นี้นะเนาะ ก็ดีใจเนาะ <laughs> ดีใจที่แบบว่า เออ ยังยังลูกเขายังเรียนได้เนาะ แล้วพ่อเพิ่นก็มา พ่อเพิ่นมาก็ใกล้ๆสิจบแล้ว แล้วก็มาพอดีแล้วเวียกแล้วก็ขี่มาโรงเรียนลูกเลย แต่ว่าลูกก็ดีใจแล้วแหละเนาะ อืม ที่พ่อมาพ่อแม่มาเนาะ นี่เนาะ สุดท้ายตื่นเช้ามาผัวก็พาไปเปลี่ยน เปลี่ยนใช้เป็นเครือข่าย Verizon แล้วก็เจ้ามีอันโปรโมชั่น ก็คือให้โทรศัพท์ฟรี ให้ฟรีแม่นให้ สิบสี่ Pro Max ถ้าเราจะได้ สิบห้า Pro Max แม่นเราต้องเสียภาษี เสีย tax เสีย tax ให้ สิบห้า Pro Max ฟรีอยู่ แต่ต้องได้เสีย tax ของ สิบห้า Pro Max ประมาณร้อยปลายสองร้อยนี่แหละ ได้โทรศัพท์ฟรี อ่ะ เปลี่ยนเครือข่าย เปลี่ยนเครือข่ายจากเบอร์ก็ได้ฟรีเท่านั้นหน่วย ก็ได้ สิบห้า Pro Max ฟรีสองหน่วย แล้วก็ได้โมง Apple Watch อีกฟรีอีกหน่วยนึงเนาะ เสียประมาณร้อยปลายสองร้อยนี่แหละทุกคน แล้วก็เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่เลยเนาะ ด้าก็เอาหนึ่งกิกสีขาว ผัวด้าก็เอาสองร้อยห้าสิบหกสีดำเนาะ ประมาณนี้ บอกตามตรงเด้อ ด้าบ่มักบ่มักโมง Apple Watch บ่มักใส่นะ มันจั่งใด เฮาเฒ่าละ เออ <laughs> มันมันหมดยามที่จะใส่นะ ตั้งแต่มันออกมาตั้งแต่ทำอิฐก็บ่มักแล้ว แต่ว่า อืม ได้ของฟรีมาก็เลยว่า เออ เอาใส่นะเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็ต้องจบเท่านี้เด้อ ขอบใจหลายๆทุกคนที่รับชม รักษาสุขภาพเด้อ บ๊ายบาย